เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ จะให้ทำเช่นไร ในเมื่อใจยังไม่ลืมภาพเธอ หลับตาครั้งใดยังคงเจอ ภาพเธอ ในใจ เฝ้าคิดถึงเธอ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงใด จะอีกนานสักเท่าไร อยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะ มีแต่เธอ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอ คือลมหายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ค่ะ ก็เพลงนี้นะคะ ฝ้ายก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ ที่จะทำให้มอบให้เป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะ ให้กับครอบครัวของพี่เจมส์ ก็ฝ้ายนะคะ ก็ได้เคยร่วมงานกับพี่เจมส์แค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าก็เป็นพี่ชายที่ทำให้ฝ้ายมีความสุข แล้วก็มีเสียงหัวเราะในทุกๆวันที่เราทำงานร่วมกันนะคะ เอ่อ เอ่อ ฝ้ายนะคะก็ยังจดจำ ยังจำได้นะคะว่าพี่เจมส์เนี่ยเป็นคนที่ชอบ เอ่อ ชมแฟนตัวเองนะคะว่าน่ารักเสมอ ฝ้ายก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าพี่เจมส์เนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะคะ เอ่อ และก็ยังเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพี่เจมส์เป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็วางแพลนไว้แล้วว่าจะทำยังไงกับครอบครัวในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นฝ้ายก็เลย เอ่อ ขอให้พี่เจมส์สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจนะคะ เมื่อ เอ่อ ตัดสินใจที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เมื่อเวลาที่มีอุปสรรคผ่านเข้ามาหรือว่ามีความลำบากใจ มีความท้อใจหรือว่าทะเลาะกันบ้างนะคะ ฝ้ายก็ขอให้ช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ เอ่อ อยู่กับพี่เจมส์แค่แป๊บเดียว ขอให้เรามองถึงอนาคตข้างหน้านะคะ เอ่อ จดจำทุกๆโมเมนต์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ชีวิตคู่ของพี่เจมส์มีความสุขนะคะ เอ่อ everything every time to be loved เอ่อ ฝ้ายขอให้ทั้งสองคนนะคะ เป็นลมหายใจของกันและกันตลอดไปค่ะ บ๊ายบาย